มาบ้าน2 ปี
ถึงลักษณะเล็บเราไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยมันขึ้นมาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ถ้าถามเอื้อมแล้วว่าเล็บของพี่อ่ะมันไม่แข็งแรงละ
มันหลุดหมดเลยอ่ะ
มันเป็นกลายเป็นเหมือนแบบเนื้ออ่อนไปแล้วอะค่ะพี่ พี่คอยซับซอกนิ้วแล้วกันเนาะ ซับซอกนิ้วไม่ให้น้ำมันเข้าไปขัง
ซับซอกใช่ไหม
แล้วก็ใส่ยา
ใช่ค่ะ ใช่ หนึ่ง สอง มิ้นทำอะไรอยู่นะต้น
ผม ใช่ครับพี่ลาดาสอง
ทำงาน
ฮะ
ทำงาน มิ้นบอกเขาบอกทางไม่ได้แม่
อืม
จอดในลานจอดได้ครับพี่ แล้วก็ร้านอยู่ตรงฟอร์ดรถสีแดงครับพี่เดินเข้ามาได้เลย ใช่ครับตรงฟอร์ดคันสีแดง
โล่งไหมพี่ เหลืออีกมุมหนึ่ง
ต้องการกำลังใจ แต่ได้รีบใส่
จริงอย่าหัวเราะมากอะ <laughs> เรียน
พี่ดูอะพี่ไม่มีเล็บนะ หนูเอาแท่งมีดแทงเข้าไปก็ ไม่มีเล็บ อาจจะถึง10นะเนี่ย หนึ่ง สอง
โอ้ย
สาม
อื ม
สี่ ห้า หก ออกมาแล้วจ้ะ ของพี่นี่ต้องใช้แบบว่า
อืม
7 8
โอ้ย
9 10 นั่น
อืม
เฮ้ย ก้อน พี่ดู
ครับ
ครับใช่ไหม
ผมเป็นพยานยืนยัน
ใหญ่ไหม
อืม
ดู
มาก
อืม
นี่ อ่ะ โล่งไหมคะ กดอย่างนี้
ใช่โล่งเลย
เสร็จ